สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ ใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็อย่าลืม กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกของช่อง เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายก็สามารถที่จะคลิกสมัครที่คำว่าสมัครตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะดูคลิปวิดีโอต่างๆของช่องแล้วเราก็สามารถกดดูที่ playlist ตรงนี้ได้เลยค่ะ เลือกดูหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันข่าวดีผู้ประกันตนกับประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวดีกันเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นประกาศใหม่ล่าสุดผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ค่ะ อัตราการจ่ายเงินผลประโยชน์ตอบแทนหลังมีประกาศของสำนักงานประกันสังคม เรื่องอัตราผลประโยชน์เงินบำเหน็จชราภาพ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะตามที่ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศของสำนักงานประกันสังคม อัตราผลประโยชน์เงินบำเหน็จชราภาพ ผู้ประกันตน ตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ โดยประกาศฉบับนี้มีสาระสำคัญค่ะ ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าผลประโยชน์ตอบแทน เงินบำเหน็จชราภาพ ให้คำนวณจ่ายในอัตราร้อยละ สามจุดสี่หก ต่อปี จากเดิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เขาให้คำนวณจ่ายในอัตราร้อยละ สองจุดแปดสาม ต่อปี ของเงินสมทบสุทธิและผลประโยชน์ตอบแทนสะสมรวมกันนะคะ สำหรับช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์และยอดเงินสมทบชราภาพ หากไม่สะดวกเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบได้ผ่านช่องทางออนไลน์ สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ สำหรับช่องทางแรกก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ ส่วนช่องทางที่สองก็คือแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะคะ และช่องทางสุดท้ายช่องทางที่สามก็คือ Line Official Account ของสำนักงานประกันสังคมนั่นเองค่ะ at ssothai นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะทั้งสามช่องทางนี้เอาไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ เมื่อตรวจสอบและทราบสิทธิของตนเองแล้วนะคะ เราก็สามารถยื่นขอรับบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพได้ ที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ใกล้บ้านได้เลยค่ะ หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดได้ทุกจังหวัดที่เราอยู่ได้เลยนะคะ สำหรับเอกสารประกอบการยื่นก็มีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือบัตรประจำตัวประชาชนบัตรจริงของเรานะคะ สองคือสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ที่จะรับโอนเงินค่ะ สามคือกรอกใบคำขอ สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง หรือ เอส เอส โอ จุดสองขีดศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะคะ หากผู้ประกันตนมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประชาชนผูกกับบัญชีออมทรัพย์ไว้อยู่แล้ว สามารถแจ้งขอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ไปพร้อมกับการยื่นคำร้องได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องใช้สำเนาสมุดบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะ ที่สำคัญบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ต้องผูกกับ เลขบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ อย่าลืมนะคะว่ารับบริการใดๆของรัฐก็ตาม จะต้องใช้บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ถึงจะใช้เป็นบัญชีในการรับโอนเงินจากรัฐได้นะคะ สิทธิผู้ประกันตนกรณีชราภาพแยกออกเป็นสองกรณีด้วยกันค่ะ สำหรับกรณีแรกก็คือรับบำเหน็จชราภาพ ผู้จ่ายเงินสมทบน้อยกว่า สิบสอง เดือน ซึ่งจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบเฉพาะส่วนของผู้ประกันตนที่จ่ายให้กับสำนักงานประกันสังคมนะคะ แต่ถ้าหากว่าจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ สิบสอง เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบของส่วนผู้ประกันตน รวมกับส่วนของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบให้ และผลประโยชน์ตอบแทนประจำปีด้วยนะคะ สอง ค่ะ กรณีรับบำนาญ ชราภาพ ก็คือผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต ในอัตราร้อยละยี่สิบของเงินค่าจ้าง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เฉลี่ยแล้วก็คือ หกสิบ เดือนสุดท้าย ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ และในกรณีที่จ่ายเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน จะเพิ่มอัตราการจ่ายเงินบำนาญให้อีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีที่ผู้รับเงินบำนาญชราภาพเสียชีวิตลง ระหว่างรับบำนาญชราภาพยังไม่ถึง หกสิบ เดือน ถามว่าต้องทำยังไง ทายาทสามารถติดต่อเพื่อรับบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนได้นะคะ โดยสามารถติดต่อไปที่ ทางเว็บไซต์ค่ะ คลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ หรือสอบถามที่สายด่วน สปส สำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนกับประกันสังคมค่ะ ทั้งมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเช็คสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ